ขอมไม่ใช่เขมร ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ วันนี้นะครับทัพไทยทูเดย์จะพาไปทำความรู้จักกับอาณาจักรขอมกันครับทำไมขอมถึงไม่ใช่เขมร หากเปิดหน้าตำราประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ เราจะพบว่าในอดีตประเทศไทยเคยมีอาณาจักรหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองบริเวณประเทศไทยเกือบทั้งหมด นั่นคืออาณาจักรพระนคร บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เราจะเห็นว่าถูกเรียกเป็นอาณาจักรเขมร แท้จริงแล้วนะครับ ควรเรียกว่าอาณาจักรขอม เพราะความเป็นเขมรเพิ่งเกิดขึ้นภายหลังนั่นเองครับคำกล่าวที่ว่าขอมไม่ใช่เขมร เป็นเพราะขอมเป็นการเรียกชื่อกลุ่มวัฒนธรรม ที่คล้ายกับการเรียกชื่อแขกเพื่อเหมารวมทั้งชาวอินเดียและชาวอิหร่านนั่นเองครับ โดยกลุ่มวัฒนธรรมชาวขอม อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บางส่วนอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ และบางส่วนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บนพื้นที่หน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในสยามเองก็มีชาวขอมปะปนอยู่บ้าง รวมถึงในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรละโว พูดง่ายๆก็คือ ชาวขอมเป็นทั้งบรรพบุรุษของชาวไทยและชาวกัมพูชา